จัดมาให้แล้วค่ะ Honda City กับค่างวดเพียง ห้าพัน กับราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ออกได้ทุกอาชีพสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดี สามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอเจอพบกับน้องเปรี้ยวเสรีไทยรถสวยสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะคะ ต้องบอกเลยวันนี้นะคะน้องเปรี้ยวจัด Honda City เครื่องยนต์ พันห้าร้อย มาให้แล้วนะคะ กับค่างวดเพียงเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนะคะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ไม่แค่แสนนิดๆนะคะ ต้องบอกเลยรถปี สองพันสิบเจ็ด ไม่แค่แสนนิดๆถือว่าใช้งานมาน้อยมากนะคะ และลูกค้าก็จะได้สีเทาเงินด้วยสภาพสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะคะ ได้ในส่วนของดวงไฟ multi reflector นะคะ คันนี้นะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเลย สภาพสวยเดิมโรงงานแน่นอนนะคะ รถการันตีไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมและที่สำคัญไม่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คันนี้นะคะเราเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ คันนี้จะได้ล้อกระทะนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวทับทิมมาให้ด้านข้างด้วยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ เราจะติดฟิล์มให้ใหม่รอบคันเลยนะคะ มือจับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะอ่ะมาดูในส่วนของเม็ดอาร์ตนะคะ ให้ดูว่าของเรานะคะ เน้นของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์ตไม่หนาเกิน ไม่ลึกเกิน ไม่บางเกินนะคะ เป็นของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมา ไม่มีการชนข้างแน่นอนนะคะอ่ะดูในส่วนของประตูด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าเราจะให้ดูทุกบานเลยนะคะ ลูกค้าให้ดูว่าเม็ดอาร์ตของเรานะคะ เป็นของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายดวงโตๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะอ่ะมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ภายในกว้างขวางมากนะคะ สามารถบรรจุสัมภาระได้เยอะเลยนะคะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ เครื่องไม้เครื่องมือแม่แรงนะคะ ล้อสเปร์นะคะ มีมาให้ครบนะคะ จุดแต้มสีนะคะ เป็นของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ ให้ดูในส่วนของหัวน็อตนะคะ ลูกค้าหัวน็อตไม่ขยับเลยนะคะ ของเราบอกเลยว่าเน้นของดีของเดิมแน่นอนนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบได้นะคะ คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของเสาอากาศเป็นครีบฉลามนะคะ ซึ่งได้เป็นแบบใหม่นะคะอ่ะมาดูในส่วนของบานที่สามกันบ้างนะคะ ให้ดูในส่วนของเม็ดอาร์ตบานที่สามนะคะ เรากล้าให้ดูทุกบานเลยนะคะ รถของเราไม่มีการชนข้างมาแน่นอนนะคะ ภายในต้องบอกเลยว่ากว้างขวางมากนะคะ ลูกค้าจะได้ในส่วนของเบาะผ้านะคะ สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ ฝ้าเพดานไม่มีรอยรารอยเจิมนะคะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ เริ่มที่ฝั่งคนขับเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้ในส่วนของเบาะนะคะ ปรับ เอ่อเป็นมันนวลนะคะ และก็เกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้า คันนี้บอกเลยเลขไมล์เพียงแสนนิดๆเท่านั้นนะคะ ใช้งานมาน้อยมากนะคะ ลูกค้าคันนี้ ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างจ้า มาดูในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ต้องบอกเลยของเรานะคะ การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ให้ดูสภาพห้องเครื่องไม่เกรียงนะคะ คานหน้าก็ยังตรงนะคะ บอกเลยว่า เป็นของเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะคะ ในส่วนของหม้อแบตเตอรี่นะคะ เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่นะคะ แผ่นเพจเครื่องหมายมกยังอยู่ครบนะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เครื่องยนต์พันห้าด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้แล้วนะคะ ย้ำสเปคกันให้อีกสักรอบนะคะ คันนี้ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้ลูกค้าจะได้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบคันนี้แล้วนะคะ จองแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอเท่านั้นนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ซื้อรถกับเรานะคะ รับส่วนลดไปอีก ห้าพัน บาทนะคะ และยังไม่หมดค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีก สอง ครั้งนะคะ และยังไม่หมดอีกนะคะ ก่อนลูกค้ารับรถไปนะคะ เรายังมีบริการตรวจรถนะคะ มากกว่า สามสิบ จุดให้กับคุณลูกค้านะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อรถออกรถภายในเดือนนี้เลยนะคะ รับบัตร Family Card จากเสรีไทยนะคะ ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานนะคะ ไม่ซื้อได้ไงนะคะ อย่ามัวแต่มองเดี๋ยวรถติดจองนะคะ หากลูกค้าท่านไหนสนใจแล้วนะคะ ลูกค้าติดต่อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ตองห้านะคะ หรือติดต่อหาน้องเปรี้ยวโดยตรงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง สี่ เจ็ด ห้า แปด หก นะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ